Yo what's up man สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคย BEDE HD นะครับ วันนี้พี่ก็อ่าทำตามคำของน้องๆหลายๆคนเลยนะครับว่าพี่บอลพี่บอลอ่าแจกถนนแยกหน่อยครับอ่าแจกถนนแยกหน่อยโอเคเดี๋ยวพี่จัดให้วันนี้เดี๋ยวก็อ่ามีวิธีการลงด้วยนะครับง่ายๆนะครับพี่ก็อ่าลงมอดให้แล้ว แล้วก็น้องแค่จับไปใส่เลยนะครับผมมีแค่ถนนนะครับผมมีแค่ถนนนะครับผมโอเคนะครับ เราก็อ่าแค่ copy เอาไปใส่ตัวเกมนะ เดี๋ยวพี่จะอ่าไว้ใต้ใต้คลิปนะครับน้องๆนะครับผม ตอนนี้ก็ดูวิวไปก่อนว่ามันสวยขนาดไหนนะครับผมถนนอ่าถนนนี้ก็ มันเป็นถนนแลเลยนะนะครับผมถนนแลนะครับผมถนนแลนะครับไม่ค่อยมีใครมีด้วยนะครับผมถนนนี้นะครับผมเป็นถนนแลอะไรประมาณนี้แลหรือไม่แลก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับใครวะเนี่ย เจ เค เจ เค ไม่สนใจจะถ่ายรูปเออเฮ้อ <laughs> เด็กเด็กน่าจะเป็นน่าจะรู้ว่าพี่นะไปไหนครับโอ้โหน่าจะรู้ว่าเนี่ยโอ้โหทำคลิปครับพี่ทำคลิปครับโอเคน้องเขาน่าจะไปทำธุรกิจของน้องโอเคเดี๋ยวเราขี่ชมวิวอะไรหามุมถ่ายรูปไปก่อนเออครับผมหาวิวทำรูปปกก่อนแป๊บนึงนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่หน่อยละกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับผมพี่มีอะไรเอามาแจกนะครับเดี๋ยวพี่มีอะไรเอามาแจกกันนะครับพี่ไม่หมกครับช่องพี่ไม่หมกนะครับมีอะไรแจกนะครับโอเคเข้าไปเลย let's go เราเข้ามาในโปรแกรมเดิมนะครับก็ไปดาวน์โหลดนะครับอ่าดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็หาตัว จี ที เอ สาม ที่เราโหลดมานะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดกันนะครับผมก็กด view ไอ้นี้อ่าอ่าเราก็เข้าไป จี ที เอ สาม นะครับเราก็เปลี่ยนชื่อนะนะครับผมกดแช่ไว้นะครับผมกดแช่ไว้ครับลองดูต้องต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับน้องๆจะทำเป็นนะกดแช่แล้วกดรูปปากกานะครับผมลบสามตัวไอ้สามตัวกลางๆนะเฮ้ยลบสามตัวกลางๆแล้วก็อ่าใส่ ซี พี ยู ตาม ซี พี ยู ของตัวเองเลยครับน้องๆนะครับผมอ่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับอ่าเดี๋ยวผิดวิธีนะครับเราต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับผมอ่าเราต้องแตกไฟล์ก่อนถ้าเราแตกไม่แตกไฟล์มันจะเปลี่ยนชื่อไม่ได้เราต้องแตกไฟล์ก่อนอ่าเราต้องแตะไปแล้วก็อ่าแตะไปครั้งหนึ่งแล้วก็เอาอันที่สองนะครับผมเพื่อแตกไฟล์นะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยเราเข้าไป จี ที เอ สาม แล้วก็ตามตามที่พี่ว่าเลยนะครับผมแล้วก็ copy นะครับผมอ่า copy แล้วก็ออกไปนะครับผม Android Data อ่า dot dot star นะครับ dot dot com dot star อ่าแล้ว text ไปดีแล้วก็กดวางเลยนะครับผมเราต้องเปลี่ยนชื่อโดยนามสกุลด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้พี่หน่อยละกันนะครับผมเปลี่ยนให้ถูกนะเปลี่ยนไม่ถูกมันหลุด